สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากมื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาทำเมนู ต้มจืดผักกาดดองนะคะ ใส่ซี่โครงหมูนะคะ ตอนนี้แอดเมย์ก็ต้มแล้วนะคะ น้ำซุปไว้แล้วนะคะซี่โครงหมูหนึ่งชิ้นหนึ่งซี่หนึ่งชิ้นนะคะเรียกเป็นอะไรเส้นนะคะแอดเมย์ก็ ตั้งเคี่ยวซี่โครงหมูรอไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เอดเมย์ก็มาเจียวกระเทียมนะคะ กับพริกไทยบุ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 นะคะ เพื่อที่จะผัดหมูสามชั้นใส่ทั้งซี่โครงหมูแล้วก็ใส่ทั้งหมูสามชั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เจียวให้แค่หอมๆไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ติดกระทะ ก็ใส่สามชั้นลงไปนะคะสามชั้นก็ซื้อมาเมื่อเช้าผัดมะเขือด้วยนะคะผัดมะเขือด้วยแล้วก็ใช้ผัด จะใช้ต้มจืดแบ่งมาใส่ต้มจืดด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยชอบทานกันนะคะ พวกชิ้นหมูชิ้นนั่นนี่เนาะชอบทานผักกัน ก็จะหนักไปทางผัก เดี๋ยวเราก็จะผัดให้มันหอมนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเคี่ยวนะคะ แล้วก็แอดเมย์ก็เตรียมนี่นะคะ ผักกาดดองนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอม เห็ดหอมแห้งเลยก็มาแช่ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้นะคะ จนนิ่มได้ที่นะคะ ก็มาถ้าชิ้นใหญ่ก็มามาแบ่งนิดหนึ่งนะคะนี่แอดเมย์ก็ ดอกไม่ใหญ่แอดเมย์ก็ทำเป็นสองนะคะทำเป็นสอง ผัดหอมได้ที่แล้วนะคะ หมูสามชั้นกับ กับ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยเม็ดเอามาบุบุนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ในน้ำซุปแอดก็ พอตั้งน้ำซุปนะคะ ใส่คนอหมูไปหนึ่งก้อนนะคะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะคะเกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงรสดีเพราะว่าแอดเมย์ไม่ได้ทานผงนัวนะคะ ไม่ได้ทานชูรสนะคะ ใส่รสดีไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ปรุงไปในน้ำซุปแล้วนะคะ น้ำซุปของแอดเมย์นี่นะคะ ก็เดือดก็เอาไฟอ่อนๆนะคะซี่โครงก็จะได้เปื่อยเร็วนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ใช้สองเตาเลยนะคะ เตาหนึ่งเราก็ผัดนี่นะคะ ผัดให้หอมๆนะคะเพื่อนๆ ก็แกงจืดต้มจืดนะคะ ต้มจืด ทานมื้อเย็นนี้นะคะ ก็เหลือก็ไว้อุ่นทานเช้าได้นะคะพรุ่งนี้ไม่แน่ใจแอดเมย์อยากทาน แกงอ่อมปลาดุกนะคะ อาจจะซื้อปลาดุกมาแกงอ่อมทานกับเนี่ยนะคะต้มจืดต้มจืดยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อยนะคะต้มจืดอ่าผักกาดดองซี่โครงหมูแล้วก็หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็ผัดให้หอมนะคะ ต้มจืดแอดเมย์จะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะ จะใส่เกลือป่นกับซีอิ๊วขาวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นผัดผัดหรือว่าผัดพริกแกงหรือว่าแกงถึงจะมีใส่น้ำปลาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าต้มจืดแอดเมย์จะไม่ใช้เลย ถ้าครัวที่บ้านมันจะแบบโล่งกว่าที่อ่างเออที่บ้านแอดเมย์เนาะ เพราะว่าเป็น เป็นแบบนี้นะคะ ครัวก็จะเป็นโปร่งนะคะ เป็นลูกกรงรอบนะคะ นี้น้องก็ลมพัดแรงนะคะ ก็เลยเอาฟิวเจอร์ <laughs> ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ มาปิดนะคะ กันลม ลมแรงแล้วเตาแก๊สมันจะไม่ไม่แรงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ผัดจนหอมได้ที่นะคะ ก็เห็ดหอมด้วยผัดปนไปเลยนะคะ ผัดปนไปกับผักกาดนะคะ ก็เราใส่พริกไทยเม็ดบุบุไปด้วยนะคะสักครึ่งสักครึ่งครึ่งช้อนชา แต่ถ้าใครชอบฉุนๆพริกไทยก็ใส่ไปเยอะได้นะคะ ก็ผัดจนหอมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาตักนะคะ จากกระทะนี้นะคะ ไปลงหม้อนะคะ ก็โอเค อันนี้ก็ปิดเตานี้นะคะ ไม่รู้ว่าเตาไหนมันจะแรงกว่ากันนะคะ ขั้นตอนการผัด ผัดผักนะคะ ก็เสร็จแล้ว นี้น้ำซุปแอดเมย์ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ แอดเมย์ก็จะตักอันนี้ไปใส่นะคะ ไปใส่ในหม้อนะคะ วาบนะคะ เพื่อนๆจ๋า น้ำก็เดือดนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปจนมันนัวเปื่อยได้ที่นะคะ ขั้นตอน เราเอาผักกาดมาผัดกับกระเทียมพริกไทยนะคะ มันก็จะหอมนะคะ แล้วก็ หอมด้วยนะคะ หอม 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 เห็ดหอมนะคะ ผัดเห็ดหอมไปด้วยนะคะ มันก็จะหอมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ว้าย หอมน่าทานแล้วนะคะ ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะคะ จากนี้เราก็รอแค่เคี่ยวนะคะ แค่เคี่ยวให้ สุกได้ที่นะคะ เมย์ก็ชิมรสได้บ้างแล้วในน้ำซุปนะคะ ตอนนี้ก็รอเดือดเลย รอเดือดอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวชิมรสอีกทีหนึ่งแล้วนี้เราก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวทิ้งไว้ให้เขาแบบนัวกันกับซี่โครงหมูด้วยนะคะ เพราะว่าเราเอาซี่โครงหมูรองหม้อไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ ซี่โครงหมู ก็ตอนนี้น้ำก็กำลังโมโหนะคะกำลังโมโห <laughs> โมโหหรือเดือดนะคะ ก็คนให้ทั่วนิดหนึ่งนะคะ เมย์ก็กลัวมากเลยนะคะ กลัว กลัวกล้องจะดับนะคะ โดนความร้อนนะ